สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดการเคลื่อนที่ในแนวตรง นะครับ ไปข้อที่9นะครับ ชายคนหนึ่งขับรถ ด้วยขนาดความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีไปตามถนนตรง ถ้าคนขับเบรกให้รถหยุดด้วยความเร่ง -4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นานเท่าใดรถจึงหยุด สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานะครับ รถยนต์ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ไปตามถนนตรงนะครับ ถ้าขับด้วยความเร่ง นะ-4ก็คือในขณะที่เบรก มีความเร่งเป็นลบนั่นแสดงว่าทิศทางของความเร่ง ตรงข้ามกับทิศทางของการเคลื่อนที่ของรถนะครับ นานเท่าใดรถจึงจะหยุด เพราะฉะนั้นก็นานเท่าใดก็คือหาเวลาของ รถที่ใช้ในการหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะ ตอนเริ่มแรกนะครับขับรถนะตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเริ่มต้น t เท่ากับ0นะครับด้วยความเร็วต้น u เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที ทิศทางของ u ไปด้านนี้นะครับ ไปด้านขวามือนะครับ หลังจากนั้นคนขับก็เบรกให้รถหยุด นะเบรกเพื่อให้รถหยุด เบรกเพื่อให้รถหยุดเพราะฉะนั้นรถหยุดณตำแหน่ง T ตรงนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเวลา หลังจากที่เบรกแล้วมันหยุดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเรายังไม่รู้นะครับ แต่เรารู้ว่าขณะเบรกแล้วมันหยุดความเร็วสุดท้ายนี่เป็น0แน่นอนนะครับ0 เมตรต่อวินาที นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือเวลาและช่วงที่เบรกนะครับรถมีความเร่ง นะ A ความเร่ง ที่เป็นลบก็คือทิศทางของความเร่ง มีทิศทางตรงข้ามกับความเร็วต้นนะครับ ความเร่ง-4 เมตรต่อ วินาทียกกำลังสอง นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรา มีความเร็วต้น มีความเร็วสุดท้าย มีความเร่ง นะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ให้หา เวลา ที่ใช้ในการหยุดรถนี้มีค่าเท่าใดนะครับ เมื่อเราไปดูสูตรการเคลื่อนที่ของเรานะครับ โจทย์กำหนดให้อะไรบ้างให้ v สูตรแรกมี v นะครับมี v มี u ความเร็ว มี a มีความเร่ง ครับแล้วก็มี t t นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หานะครับงั้นสูตรแรก ก็ใช้ได้นะครับ ความเร็วสุดท้ายความเร็วเริ่มต้นมีความเร่งและก็เวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้สูตรที่1นะครับ จากสูตรที่1ก็จะได้เท่ากับ เขียนสูตรนะครับ v เท่ากับ u บวก at เราแทนค่านะครับ v เป็น0ความเร็วสุดท้ายมีค่าเป็น0เท่ากับความเร็วเริ่มต้น20ครับ บวก a คือลบ4นะครับ แทนค่าลบใส่เครื่องหมายลบ ลบ4ลบ4นะครับ คูณ t เวลาซึ่งเรายังไม่ทราบค่านะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จัดการเพื่อให้ได้ค่า t นี้นะครับ สมการนี้อาจจะ แจกแจงเข้าไปนะครับ บวก4กับลบ4นะนี่ก็20บวกกับลบก็กลายเป็นลบนะคูณเข้าไปก็กลายเป็นลบ 4t เพราะฉะนั้น ย้าย 4t ไปอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับจากที่เป็นลบ นะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากเป็นลบด้านนี้ก็จะเป็น 4t มีค่าเท่ากับ 20 เพราะฉะนั้น t มีค่าเท่ากับ 20 ส่วนด้วย 4 ก็มีค่าเท่ากับ 4 1 4 4 5 20 นะครับก็ตอบ 5 วินาทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ชายคนนี้ขับรถด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที แล้วก็เบรกเพื่อให้รถหยุด เบรกด้วยความเร่งลบ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็จะใช้เวลาเท่ากับ 5 วินาทีนะครับรถถึงจะหยุด นะครับเราก็สามารถตอบ ครับเป็นการเฉลยข้อที่ 9 นะครับ ฝึกทบทวนแล้วก็หาโจทย์ ฝึกปฏิบัติในการ คำนวณนะครับเราก็จะคุ้นเคยต่อการใช้สูตรนะครับ